阿呀瓦罗基底沙拉菩提三迦根边巴夏巴拉米达遮两遮拉瓦罗。咿呀瓦罗基底沙瓦班扎森达阿萨玛夏，说巴瓦修尼亚巴萨尼巴。
ฐานสลัดโลนะคะมันก็ต่อยอดมาจากการที่เด็กได้เรียนวิชา การงานอาชีพค่ะแล้วเขาก็ได้รับการฝึกฝนแล้วก็ได้พาเขาออกงานในการอบรมครูดีไม่มีอบายมุข5 ครั้งก็รู้สึกว่าเด็กกลุ่มนี้ก็คือเด็กสมุนพระรามป.ปลายนะคะ เขาก็ได้รับการฝึกฝนมาระดับหนึ่งจนมีทักษะในการ present งานในการเตรียมงานในการ ทำงานคราวนี้เราก็เลยตัดสินใจที่จะนำเด็กกลุ่มนี้มาต่อยอดในงานเทศกาลเจค่ะ การแบ่งงานของเราก็คือเด็กแต่ละคนสมมติว่างานวันนี้ใช่ไหมเด็กเริ่มงานแต่เมื่อวานในการแยกกันไปเก็บดอกไม้เพราะว่าสลัดของเราเนี่ยมันมีลักษณะพิเศษก็คือ เป็นผักสลัดแล้วก็ มีดอกไม้กินได้ด้วยเนื่องจากว่าในบ้านลาดเราเนี่ยมีดอกไม้ เยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้เราก็อยากจะให้ ประชาชนได้รู้ว่า ดอกไม้เหล่านี้มีประโยชน์อันนี้เราก็แบ่งเด็กเฉพาะเด็กสมุนพระราม คราวนี้ที่นำออกมาเนี่ยจะเป็นผู้หญิง5 คนนะคะ ก็จะมีกวางตุ้งมีดินสอมี มารินดาแล้วก็มีกล้วยแล้วก็มีแยม อันนี้เราก็เขาก็จะแยกย้ายกันไปเก็บดอกไม้เก็บผักเก็บผักสมุนไพรนะที่ใช้ ในการทำสลัด นอกจากนั้นเขาก็ได้เรียนรู้ การทำน้ำสลัดจาก homemade เนาะว่าวัตถุดิบ มีอะไรบ้างเขาก็ แยกแยะแล้วก็ในคราวนี้เราเพิ่มน้ำสลัดออกมาเป็น5ชนิดด้วยกันซึ่งเด็กก็จะได้ ทำเองนะ เตรียมงานเอง อย่างเช่นว่า เราทำน้ำสลัดซีฟู้ดอย่างเงี้ยเขาก็ต้องไปเก็บพริกสดๆจากสวนนะต้องเป็นพริกสดแล้วก็เป็นพริกสีเขียวแล้วก็มีใบโหระพา แล้วก็มีรากผักชี อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาทำการล้างแล้วก็ ปรุงไปตามสูตรที่ให้ไว้ นะคะก็ทั้ง5สูตรทั้ง5ชนิดเขาก็ได้ลงมือทำเองซึ่งทำให้เขามีประสบการณ์และการมาเมื่อเช้าเนี่ย เด็กของเราจะต้องตื่นตั้งแต่ตี 4แล้วก็เขาก็อาบน้ำด้วยนะถึงแม้ว่าอากาศจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แต่ว่าเขาติดนิสัยตื่นขึ้นมาแล้วก็ต้องอาบน้ำแล้วก็ โดยเมื่อวานเนี่ยฝนตกเราก็เลยเก็บดอกไม้ไม่พอจำนวนที่เราต้องการเขาต้องไปเก็บดอกไม้อีกนะคะก็เก็บดอกไม้แล้วก็เตรียมขนข้าวของออกมาตอนนี้การแบ่งงานเมื่อมาถึงหน้างานเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มหนึ่งซึ่งจะต้องทำการผลิตหรือว่าม้วนสลัดแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็จะติดสติกเกอร์ของภาชนะแล้วก็อีก2คนก็จะมารับแขกอยู่ข้างหน้าซึ่งจะ พูดคุยกับลูกค้าและผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็เชิญชวนให้ลูกค้า เข้ามา ชมแล้วก็ได้ทดลองชิมแล้วก็ในที่สุดก็หยิบซื้อค่ะก็ประสบความสำเร็จอยู่ค่ะเด็กมีความตื่นเต้นวันนี้ก็เป็นการทดลองงานตลาดทดลองเด็กของเราอีกวันหนึ่งก็คงจะ ปรับปรุงในวันนี้ ให้ดีขึ้นแต่วันจริงก็คือวันที่3ก็คงจะลงตัวนะคะขอบคุณค่ะ